สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางของวันที่ 11 เดือน 7 2568 วันศุกร์จ้า มื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 10 วันพฤหัสจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าเลขเด่นให้เด่น 6 กับ 5 ผลของรอบเช้า 479 ล่าง 477 บน 7 ล่าง 7947 เนาะ สำหรับแนวทางของเฮาพลาดไปจ้า มี 67 มา 79 เนาะจ้าบน สำหรับรอบบ่ายเด่น 9 กับ 8 ผลของรอบเช้าจะ 837 ล่าง 05 จ้า ถือว่าพลาดไปเนาะ มื้อนี้แนวทางสลับอีกแล้วเนาะ สำหรับแนวทางของเฮาจ้า สำหรับรอบเช้า 79 79 97 อยู่บ่ายมาออกเช้าจ้า สำหรับรอบบ่าย 5005 อยู่เช้า โตเน้นๆ เลยเนาะ มาออกบ่าย สลับจ้ามื้อนี้ สำหรับวันที่ 11 ลุ้นต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะ จ้า พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ จ้า อย่าลืมกดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ้า เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดเคยลงให้จ้า แนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้า บ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเค หุ้นฮั่งเส็ง หุ้นดาวโจนส์ ฮานอย ลาวพัฒนา แนวทางลาวรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันเด้อจ้า สำหรับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ แนวทางฮานอยเจอกันทุกวันเนาะ สำหรับสายหุ้นก็คือจันทร์ถึงวันศุกร์จ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าเลขเด่นให้เด่น 1 กับ 0 ใส่วิ่งใส่รูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ 13 14 15 17 18 มื้อนี้ก็เลขกระจายเด้อจ้ะ ตัวประกบคู่เลขกระจายมื้อนี้ 04 07 08 03 วันมา 05 เลขกระจาย ตัวเก่าอาจสิบ่ได้จับให้เนาะ เอา 09 ละกันจ้ะ รอบบ่ายให้เด่น 3 กับ 2 39 35 จ้ะ สำหรับเด่น 2 รอบบ่ายจับคู่ 2 4 8 7 9 25 ละกัน รอบบ่าย2030ผู้เล่นก็บ่ได้จับให้เนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้รอบบ่ายตัวเน้นขอเน้นไป25กับ27 34 39 08 07 13 14โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้จ้ะมื้อสุดท้ายเนาะสำหรับฮั่งเส็งวันที่11เราจะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์จ้าหาถ้าแนวทางออกผลก็ลงให้ตามปกติถ้าแนวทางบ่ออกผลก็อาจสิบ่ได้ลงให้เนาะจากใดก็อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดไปลงแนวทางใหม่ๆจ้ะมื้อนี้ขอให้มาปังๆเด้งๆละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางมีเขามีรูดเราจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า